เราไปดูนะครับช่วงฤดูฝนปีนี้นะครับสำนักงานชประทานที่13นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ําท่วมรวมไปถึงภายแล้งครับลดผลกระทบเนี่ยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในแถบลุ่มแม่น้ํากลองครับทั้งยังเป็นการแบ่งปันน้ำนะครับไปช่วยผักดันน้ําเค็มช่วยเหลือชาวเกษตรกรครับที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ําในแถบลุ่มแม่น้ําจีนและก็แม่น้าเจ้าพยาอีกด้วยติดตามได้จากรายงานครับ ในปัจจุบันเหตุสาธารณาภัยหลากหลายรูปแบบกําลังคุกขามโลกใบนี้ภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ําท่วมภัยแล้งหรือภัยพิบัติต่างๆท้าทายประชากรโลกที่ต้องหาวิธีรับมือและเตรียมการสำหรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับประเทศไทยได้เตรียมแผนรับมือภัยพิบัติต่างๆทางน้ำท่วมและภัยแล้งที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้น สำนักงานชลประทานที่13จึงมีบทบาทในการบริหารจัดการน้ําให้เกิดความมั่นคงลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากเกิดเหตุสาธารณภัยในด้านต่างๆรวมทั้งดูแลความสมดุลของระบบนิเวศภาคการเกษตรรวมถึงการท่องเที่ยวลุ่มน้ําแม่กลองภารกิจนะครับของสำนักงานชลประทานที่13นะครับด้านต้านการพัฒนาแหล่งน้ํานะครับตามศักยภาพของพื้นที่นะครับได้แก่การดำเนินโครงการ ชมะทานขนาดกลางโครงการชมะทานขนาดเล็กนะครับโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าโครงการอันเนื่องจากพระราชเทมรีโครงการป้องกันตนเองชายแดนนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เป็นเป็นภารกิจในเรื่องทางด้านการพัฒนาแหล่งน้ําในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการน้ํานะครับก็ต้องดาเนินการในเรื่องของการส่งน้ําการระบายน้ํานะครับให ื้นที่เกษตรกรรมนะครับและก็การใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆส่วนการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งได้บริหารจัดการน้ำโดยคำนึงถึงน้ำต้นทุนจากสองเขื่อนใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่เขื่อนศรีนครินและเขื่อนวชิราลงกรที่กำกับดูแลโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อยไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งนับว่าลุ่มน้ําแถบภาคตะวันตกนี้มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสานักงานจุรพิจน์สาเนี่ยจะบริหารจัดการโดยมีเขื่อนแม่กองนะครับซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ํานะครับโดยทั้งสองเขื่อนนะครับเขื่อนสีนครินนะครับซึ่งอยู่ที่แก่ใหญ่แม่น้าแควใหญ่แล้วก็เขื่อนวิชรลงกรนะครับอยู่ในส่วนของแม่น้าแควน้อยนะครับก็จะ จะระบายน้ำนะครับมาตามแม่น้ําแควน้อยและแควใหญ่นะครับแล้วก็รวมมาเป็นแม่น้ําแม่กองที่ท,ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไหลไหลตามลําน้ําแม่กองนะครับมาสู่ที่ผ่านอาําเภอท่าม่วงนะครับอาําเภอท่ามกานะครับอาําเภอบ้านโปน่งอาําเภอโพธารามนะครับในส่วนของจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปที่อาําเภอของจาาังหวัดสมุทรสงครามอําเภอเมืองของจาาังหวัดสมุทรสงครามไปออกทะเล พอทะเลที่จะมาส,ม,สม,าม,ามุรสงครามเขื่อนแม่กองนะครับทําหน้าที่ทดน้ําทดน้ําในตัวลําน้ําแม่กองนะครับเข้าสู่ระบบชมพทานทั้งสองฝั่งนะครับทั้งระบบชมพทานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับครอบคุมพื้นที่นะครับพื้นที่โครงการประมาณสามล้านสองแสนไร่ แม้ในพื้นที่โครงการจะมีความอุดมสมบูรณ์มากแต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าในบางปียังประสบปัญหาภัยแล้งและขอความร่วมมือเกษตรกรงดทำนาปรังปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในช่วงที่เกิดปัญหาความแห้งแล้งเนื่องจากน้ำต้นทุนมีปริมาณน้อยซึ่งมีการบริหารจัดการน้ำโดยคำนึงถึงการใช้ในการอุปโภคบริโภคการรักษาระบบนิเวศการควบคุมคุณภาพน้ำและภาคเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้ง ส่วนในฤดูฝนได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันปัญหาน้ำหลากนอกจากนี้สำนักงานชลประทานที่13ยังมีภารกิจในการส่งน้ำและระบายน้ำเพื่อแบ่งปันน้ำไปยังแม่น้ำท่าจีนเพื่อผลักดันน้ำเค็มรวมถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาผ่านคลองจระเ 3, ข้สามพันคลองจระเข้สามพันก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะนำน้ำเนี่ยไปช่วยผลักดันน้ำเค็มช่วยเหลือลุ่มน้ำท่าจีนซึ่งก็จะมีการปรับปรุงขยายคลองนะครับตั้งแต่ต้นทาง ไปจนถึงลงแม่น้ำสองพี่น้องลงแม่น้ำท่าจีนนะครับก็จะผ่านน้ำเพิ่มเติมแล้วก็พอไปลงแม่น้ำท่าจีนเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือประตูบางสามนะครับซึ่งเป็นของโครงการพิยาบาลือนะครับก็จะดักสูบน้ําในแม่น้ำท่าจีนที่เราผ่านไปเพิ่มเนี่ยเข้าสู่คลองพิยาบาลือแล้วก็วิ่งผ่านคลองพิาบาลือนะครับไปลง แม่น้ำเจะพยาผ่านประตูเสียนาศสองนะครับคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้ของเจรลเคร่3 0สามพันเนี่ยนอกจากการรับน้ําระบายน้ําแล้วก็แบ่งปันน้ําแล้วเนี่ยประโยชน์ของคอ,องเจลครื่3 0สามพันเนี่ยก็ยังเป็นการนําน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือรัษฎรเกษตรกรในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ําอุปโภคบริโภคนะครับก็ทําให้รัษฎร ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของคลองเจริญเขตสามพันเนี่ยนะครับมีความเป็นอยู่มีชีวิตทีด่ดีขึ้นนะครับและในวันที่20ตุลาคม2564พลเอกประวิทร์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมีกำหนดลงพื้นที่นเขื่อนแม่กลองอำเภอท่า,าม,ม่วงจังหวัดกาญจนบ,บุรีเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลองและเตรียมพื้นที่ในการรับน้ำหลากในปี2564 ลดผลกระทบที่จะส่งผลต่อประชาชนหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมภัยแล้งหรือสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาที่ว่าพงพิสุทธิ์ถ่ายภาพพิสณุสอนอย่างสูงเอ็บทกาญจนบุรีรายงาน